BMW 320d สองจุดศูนย์ G ยี่สิบ ปี สิบเก้าถึงยี่สิบหก Sport Sedan สองพันยี่สิบ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น รุ่นTOPสุด Msport แท้จากโรงงาน สิบ D สองจุดศูนย์ G ยี่สิบ ผลิตปี สิบเก้าถึงยี่สิบหก Sport Sedan สองพันยี่สิบ สุดยอดซีดานสปอร์ต BMW สาม Series เป็นรถซีดานที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรา สปอร์ต และประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบ BMW ได้เปิดตัว BMW 320d สองจุดศูนย์ G ยี่สิบ M Sport Sedan ซีดานสปอร์ตดีเซลที่ผสมผสานความแรง ความประหยัด และดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ดีไซน์ภายนอก ดีไซน์สปอร์ต โฉบเฉี่ยว ด้วยชุดแต่ง Msport ไฟหน้า LED พร้อมระบบไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้ง กระจังหน้าทรงไตคู่ เอกลักษณ์ของ BMW ล้ออัลลอย Msport ขนาด สิบแปด นิ้ว กันชนหน้าหลัง Msport ไฟท้าย LED ท่อไอเสียคู่ ดีไซน์ภายใน เบาะนั่งหนัง Vernasca สีดำ พวงมาลัย Msport หุ้มหนัง แผงคอนโซลหน้า ตกแต่งด้วยอลูมิเนียมแท้ไรเดน หน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ระบบ iDrive เจ็ดจุดศูนย์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สอง โซน ระบบเสียง Heavy สิบ ลำโพง ช่องเก็บสัมภาระ ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ ลิตร เครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Steptronic ขับเคลื่อนล้อหลัง สมรรถนะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กมอชม ใน เจ็ดจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กมอชม อัตราประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ระบบความปลอดภัย ระบบเบรก A S F D S C ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว D S C ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี D T C ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน H A S ถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ราคา ราคาเริ่มต้น สองล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สรุป BMW 320d สองจุดศูนย์ G ยี่สิบ M Sport Sedan สองพันยี่สิบ คันนี้ เราขาย หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น รีบติดต่อโรมออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานสปอร์ต ดีไซน์สวยงาม เครื่องยนต์แรง ประหยัดน้ำมัน และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย
Cut me no lie. Darling, my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic.